สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้ Nitsa London พาเพื่อนๆมาช้อปปิ้งที่ร้านตุรกีนะคะ อันนี้เมื่อกี้ที่เห็นเหลืองๆนั่นนะคะ เป็นมะนาวหวานนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นน้อยหนานะคะ ก็ไม่เคยทานนะคะ น้อยหนาแบบเนี้ยหน้าตาแปลกๆดี อันนี้ก็จะเป็นลูกทับทิมลูกใหญ่ๆนะคะ 2 ลูกก็จะ2ปอนด์50นะคะ ลูกใหญ่มากนะคะ แล้วก็จะมีอะโวคาโดนะคะ ก็2ลูกก็1ปอนด์50นะคะ ก็ไม่แพงนะคะ ก็ถือว่าลูกใหญ่ ลูกใหญ่จริงๆค่ะ ลูกเนี้ย แล้วก็จะมีลูกพลับนะคะ ที่เรียงกันอยู่เป็นตับเนี่ยนะคะ ลูกใหญ่มาก เขาเรียกอะไรภาษาอังกฤษ persimmon ใช่ไหมคะ ตามลูก1ปอนด์20นะคะ ก็ไม่แพงนะคะ ซื้อมา3ลูกนะคะ เดี๋ยวจะไปชิมให้ดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าเขาขายถูกจริงๆที่นี่นะคะ และก็ต่อไปนะคะ เราไปชม ลูก เสาวรสกันนะคะ อยู่ข้างล่างนี่เอง แล้วก็มี ฝรั่งขี้นกด้วยนะคะ ลูกเสาวรสก็2ลูกก็1ปอนด์20นะคะ ยังสดสดใหม่ๆอยู่เลยนะคะ เนี่ยฝรั่งขี้นกก็อุ้ยหอมนะคะ ยืนตรงนั้นก็หอม แต่ไม่ได้ซื้อ <laughs> เพราะว่ากลัวติดฟัน <laughs> ก็วกมาตรงมะนาวหวานอีกนะคะ แล้วก็จะไปซื้อผักกันนะคะ ผักเยอะมากที่นี่ผลไม้ก็เยอะนะคะ เลือกได้เลยนะคะ จะเอาอันไหนก็หยิบได้เลย ไม่เหมือน ที่ไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเราก็หยิบได้ แต่ก็ไม่เหมือนที่นี่มันมีวาไรตี้เยอะมากกว่า มีหลายชนิดเลยนะคะ เราเดินไปซื้อผักกันเลยค่ะ เข้าไปข้างในนั่นนะ มีผักเพียบเลยนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะมีพวกบรรดาพริกหนุ่มนะคะ 2ชนิดนะคะ พริกหนุ่มเนาะ แล้วก็มีมะเขือเทศอยู่ข้างๆด้วยนะคะ พริกหนุ่มเนี่ยนะเคยทานแล้วค่ะ ไม่เผ็ดเลยนะคะ เหมาะสำหรับพริกหนุ่มจริงๆเลย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นลูกเรดิตนะคะ ไม่แพงเนาะ กำละปอนด์กำละ 99 p นะคะ แล้วก็เราก็เอาไปแล้วก็มีอะไรจิ้มหลายอย่างเนาะ มันไม่ค่อยเผ็ดมาก อร่อยนะคะ มาตรงนี้เป็นที่พิเศษของเรานะคะ นิตาชอบมากเลยนะคะ ผักชีลาวเนี่ยนะคะ ซื้อที่เนี่ยก็ได้เป็นกำใหญ่ๆเนาะ ดูสิขายถูกมาก 2กำก็1ปอนด์70นะคะ ราคาดีมากเลยค่ะ เพราะว่าที่ซูเปอร์มาร์เก็ตมีน้อยมากนะคะ ที่เขาจะขายเป็นกำ ส่วนมากก็ใส่ถุงพลาสติกแพ็คมาแล้ว แล้วก็มาตีราคาสูงๆให้เราซื้อนะคะ แต่ที่นี้มาแล้วคุ้มนะคะ คุ้มมากๆเลยมาที่นี่ นั่นสะระแหน่ก็เหมือนกัน เราผสมกันได้นะคะ ผสมให้ได้2กำ1ปอนด์70นะคะ ไม่จำเป็นว่าอันใดอันหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมาซื้อผักขมด้วยนะคะ ตรงนี้จะมีผักขมนะคะ ก็ราคาก็ต่างกันนิดนึงนะคะ ก็อยู่ประมาณ ไม่ใช่ผักขมก็ราคาเดียวกันนะ2ปอนด์2กรัมก็2กรัมก็เรียกอะไรนะ2กรัม1ปอนด์70ผสมผสานกันไปค่ะใน section นั้นนะคะ เห็นอยู่ในรูปไหมคะ นั่นไง อันหนึ่งก็ 99p นะคะ ก็ผสมผสานกันไป ก็เดี๋ยวจะพาไปชมผักที่ตาชอบอีกอันหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นผัก เขาเรียกอะไรนะ ผัก chicory นะคะ หัวหอมสีขาวอันนี้นะคะ หวานมาก <laughs> ก็เลยไม่ซื้อเลยเพราะหวานเกินไปทำกับข้าวก็หวานเกินไปนะคะ ก็เลยไม่ซื้อนี่นะคะ ที่เหมือนผักกาดขาวนะคะ อันนี้แหละคือ chicory นะคะ chicory หรือ chicory ก็ไม่รู้เขาเรียกแบบไหนเนี่ยอันเดียวกันนะคะ ขมมากขมเหมือนมะระเลยนะคะ เขาจะมีสองสีนะคะ มีสีชมพูกับสีขาวเนี่ย รสชาติเหมือนกัน แต่คนละสีสวยงาม แต่ว่าขมมากเพื่อนๆ อร่อย ถ้าใครชอบอะไรขมๆเนี่ยตาชอบเลยค่ะ เหมือนกันเลยเหมือนมะระ กลิ่นไม่ใช่ไงคะแต่รสชาติใช่เลย เดี๋ยวเราไปข้างในกันค่ะ ก็พามาซื้อ พวกน้ำจิ้มอะไรพวกนี้นะคะ พวกฮูมัส เอาไปทานกับผักอร่อยอร่อยนะคะโอ้เสียงข้างนอกดังนิดหนึ่งนะคะ ขออภัย ที่ร้านนี้เขามีของขายเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ นมเปรี้ยว มาซื้อนมเปรี้ยวด้วย ราคาถูกที่นี่ ร้านใหญ่มาก แต่พนักงานที่นี่ใจดีใจดีไม่รู้เขาอยู่ในระบบครอบครัวหรือเปล่านะคะ ใจดีมากบริการดีมากด้วย ก็เลยชอบที่นี่ประจำนะคะ ถ้ามีโอกาสได้ขับรถมาสองคนสามีภรรยาก็มาที่นี่นะคะ เพราะว่าไม่มีที่จอด อีกคนหนึ่งก็ต้องนั่งเฝ้ารถ อีกคนหนึ่งก็ออกมาซื้อของนะคะ เนี่ยเดี๋ยวจะแอบซื้อเซอร์ไพรส์คุณสามี นางชอบวานิลาไอศครีมนะคะ เดี๋ยวจะซื้อไปใส่ตู้เย็นไว้ให้ อย่าบอกนะคะ ไม่ต้องบอกค่ะนะ <laughs> ของถูกค่ะที่นี่คุ้ม ตอนนี้ก็หลังจากซื้อผักผลไม้จากร้านตุรกีแล้วนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆนั่งรถต่ออีก 20 นาทีนะคะ เพื่อที่จะไปซื้อปลาในร้านประจำนะคะ ที่แคมเดนนะคะ ซ้ายมือเนี่ยนะคะ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นถนนแอบบี้โรดนะคะ เป็นถนนชื่อดังในตำนานเพลงป๊อปนะคะ ของวงบีเทิลที่มีทางข้ามม้าลายชื่อดังนะคะ ก่อนที่จะมีโรควิบวับเข้ามานะคะ ตรงถนนสายนี้นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เลย คนยืนเต็มนะคะ รอที่จะข้ามถนนและก็ถ่ายรูปตรงทางม้าลายนะคะ แต่ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะคะ เห็นอยู่ 2-3 คนยืนอยู่นะคะ เจ้าของเพลงก็ยังอยู่ที่นี่นะคะ อยู่แถวนี้แหละค่ะ ไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหน แต่ก็ยังอยู่ที่เซนต์จอห์นส์วูดนะคะ เซอร์โพลนะคะ ยังอยู่ ก็ที่นี่ก็จะมีรถไฟใต้ดินนะคะ ขึ้นมาแล้วก็เลี้ยวขวาก็ถึงเลยค่ะ เดินแค่ไม่กี่นาทีนะคะ ร้านปลาของเราก็มาถึงแล้วนะคะ ปลาสดๆ เห็นไหมปลาหมึกตัวเบ้อเร่อ มีทั้งหมึกอะไรนะ หมึกกระดานใช่ไหมคะ อันใหญ่ๆ กุ้งเนี่ย แต่กุ้งเขาแช่แข็งมาแล้วนะคะ ปูก็ยังสดอยู่ ยังเห็นดิ้นดิ้นอยู่เมื่อกี้ <laughs> ปลาซาดีนสดมากค่ะเพื่อนๆ โอ้โห ยังออกเขียวๆอยู่เลยนะคะเพื่อนๆ ได้ของมาครบแล้วกลับบ้านไปดูกันเลยค่ะว่าเราได้อะไรมาบ้างค่ะ
อันนี้ก็เป็นปลาที่เราซื้อมาแล้วนะคะ ได้แซลมอนชิ้นสวยๆ2ชิ้นนะคะ และก็ได้ oyster นางรมมา6ตัวนะคะ แล้วก็ปลาอะไรเนาะเนี่ย ปลา sea bream ภาษาไทยไม่รู้จักนะคะ อันนี้ก็ปลากระพงนะคะ มา2ตัว sea bream 3ตัว แล้วก็ปลาตัวเนี้ยค่ะ อันนี้เขาเรียกปลาอะไรคะเหมือนปลาทูเลยแต่ตาโตโต จะเอามาต้มยำใส่ผักอีออมนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ทั้งหมดนี้เลย 28 ปอนด์นะคะ สำหรับตาแต่ว่ามันถูก อันนี้ความคิดส่วนตัวนะคะ ราคานี้ถือว่า ไม่แพงค่ะ
นี่เลยค่ะ ได้ผักชีลาวมา3กำนะคะ อันนี้ทานได้หลายวันเลยนะคะ ทั้งแกง ทั้งอ่อม ทั้งแจวเลยนะคะ <laughs> แล้วก็ได้ผักโขมมา2กำนะคะ ผักโขมใช่ไหมคะ spinach ที่นี่เขาเรียกเนาะ แล้วก็ได้สะระแหน่มานะคะ 1กำเช่นกันนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็จะได้ปลูกต่อนะคะ สะระแหน่ก็ไปแช่น้ำเดี๋ยวเอาไปปลูกต่อนะคะ แล้วก็ผักขมนี่ก็ปลูกได้นะคะ แต่ก็ไม่จำเป็นเพราะว่าไม่แพงเราไปซื้อมาได้นะคะ แล้วก็จะมีผลไม้นะคะ ผลไม้ที่ซื้อมาด้วยนะคะ ก็จะให้ชมตอนนี้ค่ะ ผลไม้ก็จะเป็นลูกมะนาวหวานนะคะ ของอิหร่านนะคะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ ตอนท้ายคลิปนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ มะนาวหวานนะคะ และอันนี้ก็เป็นพวกฝรั่ง ไม่ใช่ลูกเสาวรสนะคะ ลูกเสาวรสก็ยังสดๆอยู่เลย อันนี้ก็ลูกพลับนะคะ ทานไปลูกหนึ่งแล้วหวานมากเลยค่ะเพื่อนๆ เสียดายมากเลยซื้อมาแค่3ลูก <laughs> เดี๋ยวจะกลับไปซื้ออีกเพราะว่าเขาไม่แพงนะคะ อะโวคาโดก็ไม่แพงนะคะ แล้วก็ลูกทับทิมก็ยังไม่ได้ชิมเลยนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ มาจาก ต่างที่ก็ต่างรสชาติเนาะพูดถึงนะคะ ที่เคยตามประสบการณ์ลูกเล็กๆจะหวาน อันนี้ลูกใหญ่มากก็ไม่แน่ใจว่า เขาจะหวานไหมคะ เดี๋ยวจะพากันชิมนะคะ แล้วก็จะให้ทราบทีหลังนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวผักชีลาวเราจะไปทำวิธีเก็บรักษากันให้ได้ทานนานๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ว่านิสาจะชิมลูกอะไรนะ ลูกมะนาวหวานรสชาติเป็นยังไงนะคะ
นี่ค่ะมะนาวหวาน เดี๋ยวมาชิมกันดูนะคะ มีเม็ดด้วย กลิ่นเหมือนส้มแช้ง เหมือนเลยค่ะ กลิ่นเหมือนส้มแช้ง ไม่คุ้มค่ะ ไม่คุ้มราคา หวานจืดๆน่ะ คือไม่เหมือนเขาเอารสเปรี้ยวออกไปแล้วมันเหลือแต่ความ หวานจืดๆเหมือนน้ำค่ะ ทานแบบนี้ไปทานนั่นเลยดีกว่า ต้มแช้ง แล้วก็มะนาวใส่น้ำตาล <laughs> จืดจืดมันจืดจริงๆ โอเค <laughs> แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ Thank you very much for watching and hope to see you next video and please press subscribe thumb up. <laughs> I will see you next time. ขอบคุณมากค่ะ